โอเค เรามาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ
วันนี้วันกลับ
ให้ใช่ให้แม่ให้คุณแม่เดินไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็แวะถ่ายลงถ่ายรูปกัน
เออ
นะ
ถนนเส้นนี้นะมาเช้าๆนะ
เออ
แล้วก็สำหรับใครทาน breakfast ไม่ต้องทานโรงแรมนะมาทานที่นี่นะ เป็นแบบร้าน local เก๋ๆร้านกาแฟนั่งอยู่แบบ outdoor โดนแดดเล็กน้อยอะไรอย่างงี้พิมว่าน่านั่งดีทีเดียวนะคะ
เอ้าพิมพ์อะไรเนี่ย จะแข่งเหรอ แข่งเหรออ่ะมาจะแข่งเหรอพิมพ์จะแข่งเหรอ
ไม่ชนะนี่พิมนอนอยู่นะ
วันนี้เราลองใช้บริการ Uber ของรัสเซียดูนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
โอ้ไม่เคยใช้เลยแต่ว่ารวมราคาแล้วมันถูกขึ้น
แล้วก็
subway นะ
เออลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า แล้วตอนนี้ Uber มาแล้วนะครับ
มาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ใน Uber แล้วนะครับ เราจะลองใช้เป็นครั้งแรกดูว่า Uber ในรัสเซียเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนโอเคไหม
โอเคมากชอบ
โอเคมากชอบอ่ะ คือ Uber เนี่ยมันจะชาร์จในบัตรเครดิตนะครับ เราไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ บางประเทศน่าจะถูกกว่าแท็กซี่นะ เท่าที่ผมทราบมา เดี๋ยวลองดูนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยจะเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาขึ้นรถไฟ metro ของที่นี่เนี่ย คนละประมาณ ห้าสิบห้า รูเบิลแต่ในแอปพลิเคชันเขาบอกว่าถ้าใช้ Uber เนี่ยไปถึงที่หมายของเราเนี่ยมันจะราคา สองร้อยยี่สิบ กว่ารูเบิล เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่ กล่องนะ ตอนนี้เรามาถึงอาบัตสี่นะครับ ก็จะเป็นถนนคนเดินของที่นี่นะครับ มีอาบัตอยู่สองที่นะครับ คืออาบัตเก่ากับอาบัตใหม่ อาบัตที่นี่เนี่ยอยู่แถวๆโรงแรมเรานะครับ เราก็เลยมาเดินเล่นก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับ วันนี้อากาศดีครับ มีแดดครับ เมื่อวานเนี่ยฝนตกเราก็ถ่ายรูปมากไม่ได้ใช่ไหม วันนี้มีแดดเราก็ <laughs> เต็มที่เลย แต่ตอนนี้เรามีเวลาแค่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้ว เราก็ต้องกลับบ้านกัน นี่ ฟืด มีต้นซากุระด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมแม่ <laughs> ต้นอะไรไม่รู้อ่ะสีชมพู คือตอนนี้เนี่ยประมาณ เก้าโมงนะครับ ร้านค้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน เพราะว่าไม่มีคนเนี่ย ก็จะถ่ายรูปได้สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ฮะ เมื่อกี้เราเข้าไปนั่งในร้านกาแฟที่เราบอกว่า น่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ากิน เค้กน่ากิน น่ารัก
ผมสั่งกาแฟไปสี่แก้ว รอมันสี่สิบนาที คือไม่ได้คาดหวังว่าจะรอนานขนาดนี้ แล้วก็มันทำให้ schedule เราเปลี่ยนไปหมดเลย คือตอนแรกแทนที่จะกลับโรงแรมไปนั่งชิลๆนอนชิลๆพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้าน มันทำไม่ได้ ตอนนี้เรารีบมากนะครับ แล้วก็เราจะต้องไปขึ้น metro แทน แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย Uber ที่เราเรียกมาเนี่ย จากโรงแรมมาถึงที่เนี่ย ถูกกว่านั่ง metro โดยที่ไม่ต้องเดินไปสถานีรถไฟอีกนะครับ
หา station เออ
ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินทางใกล้ๆ ช่วงเช้ารถมันจะไม่ติด แล้วก็ราคาของ Uber เนี่ยถูกมากนะครับ แทนที่จะนั่งรถไฟเนี่ย สองร้อยยี่สิบ นะครับ rate ที่เขาขึ้นมาก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รูเบิลนะครับ เราก็คงได้เดินเล่นที่นี่แป๊บนึงอ่ะ ถือว่ามาสูดอากาศยามเช้า แล้วก็ไม่มีคนเดิน
อืม
อ้อ ตลาดที่นี่นะครับ ถนนอะไรนะ
อาอาอาราบัต market ถนน
อาบัตสตรีท
เอ่ออาบัต street
เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาก็มาตอนสักประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับ
ร้านเปิดเนาะ
ร้านถึงจะเปิดกันหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายรูป โดยที่แบบไม่มีคนเนี่ย ก็มาเช้าๆหน่อย แปดเก้าโมงก็มาได้แล้ว มันก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครมามอสโกนะครับ ขอให้สนุกกับการมาเที่ยวนะครับ วันนี้เราสองคนขอกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย
บาย
Good good good
<laughs>
good.
ฮะ
No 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 Hey. พิมพ์พิมพ์วิ่งไปพิมพ์